สวัสดีค่ะ
สวัสดีแนะนำตัวหน่อยค่ะแย้ค่ะเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
หญิง
อันนี้ดาราหน้าใหม่ปะคะ
ดาราหน้าใหม่ ใหม่ทุกไตรมาสของจริง
เออ
หญิงแย้นะคะ หญิงแย้ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างแบบตอนนี้เข้าที่หรือยัง
ก็ยังไม่เข้าที่ แล้วก็ตอนเนี้ยจะเห็นได้ว่าจมูกแย้แดง
เออ
เออ มันมีการอักเสบเกิดขึ้นอีกแล้ว
วะ
<laughs> งงไหม
เออ
เออ แล้วก็ทั้งๆที่เป็นเนื้อเยื่อตัวเอง แต่ก็มีการอักเสบตรงนี้ แล้วก็เนี่ยลงคิวจะผ่าตัด
อีกแล้ว
อีก เพื่อเอาออกวันที่ สิบสาม สิงหา
ทำไมมันเกิดจากอะไรขึ้นน่ะ
คืออุ้ยคุณหมอยังไม่สามารถวินิจฉัยได้เลยอะว่าเกิดจากอะไร
ต้องเอาออกไปก่อน
ก็วันที่ สิบสาม สิงหาเนี่ยนัดขึ้นเขียง ก็คือผ่า ผ่าใหม่เลย แล้วก็เอาออก เอาจุดที่ติดเชื้อออก อืม แต่ว่าสันดั้งก็คือยังอยู่ประมาณนี้ ก็เป็นกำลังใจให้แย้ด้วยนะคะ เออ
กลัวไหมอะเพราะว่าแบบมันหลายครั้งแล้ว
ย้อน
ใช่ แล้วก็มันไม่มีใครชอบเจ็บตัวบ่อยๆหรอก เอาจริงๆ นี่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คือ ก็ ก็จะทำให้ ก็ ก็ ก็จะแบบอาจจะทำน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปกว่าจะมาได้เนี่ยหน้าใหม่เนี้ยมันใช้เวลานานไหมอ่ะ
ที่
พักไปหกเดือน
ย้อนกลับไปใช่ ก็คือตอนนั้น ติดเชื้อเอาซิลิโคนออก
ปลายปีที่แล้ว
ใช่ ปลายปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ผ่านไปหก หกเจ็ดเดือน ก็ถึงเวลาปลอดภัยแล้ว ก็ใช้ซี่โครงตัวเองทั้งหมด ยัดเข้าไปประกอบร่างใหม่ แล้วก็เนี่ยกำลังจะเข้าที่อยู่ดีๆ ไอ้ตรงนี้ที่คุณหมอเขาใส่เยื่อบุเอาไว้ให้ เพราะว่ามันบางมาก เนื้อตัวนี้มันบาง ก็เลยใส่เยื่อบุไป เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆมันก็แดง
เป็นเมื่อไหร่
คุณหมอยังตอบไม่ได้เลย
ไม่หมายถึงว่าเริ่มเริ่มเริ่มแดงอะเมื่อไหร่
เริ่มแดงประมาณสัปดาห์ที่สามที่สี่ ค่ะ
หลังจากผ่าตัด
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็ลองเปลี่ยนยาฆ่าเชื้อดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สู้ชีวิต
พอไหมอะ
ก็เหนื่อยนะ แต่เรารู้สึกว่าในเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วอะ เราก็ต้องพร้อมที่จะแก้ไข เพราะว่าการทำศัลยกรรมแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ มันไม่มี มันไม่มีผลลัพธ์ตายตัวว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีหรือแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้กับทุกคนที่ทำศัลยกรรมได้รับทราบเอาไว้ว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เสมอ ตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาไปคุยกับเพื่อนหรือใครมาปรึกษาเนี่ยจะบอกเลยว่า เอ้ย อย่าหาทำแก อย่าหาทำ มันมีความเสี่ยง เราอาจจะแจ็คพอตก็ได้ เออ
อันนี้ที่ลงคิวสิบสามสิงหานี่คือแก้จมูกอย่างเดียวหรือว่าทำอะไรบ้างครับที่ต้องเพิ่มเติม
แก้จมูก
เอาเอา
เอา เอาไอ้ที่มันอักเสบเนี่ยออก
อ๋อแค่นั้นใช่ไหมครับจะไม่มีอยากทำอะไรเพิ่ม
ใช่ค่ะ อย่างอื่นก็คือเดี๋ยวจะมีไปเอาซิลิโคนออก ซิลิโคนนม ไปเอาออกปลายปี เพราะว่าซิลิโคนนมที่ยาใช้อยู่เนี่ย มันเป็นซิลิโคนรุ่นที่ทางโรงงานเรียกคืน เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
เออ
สู้ชีวิตไหม
เออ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 
อันนี้ทำนานยังหน้าอก
<laughs> เออ หน้าอกทำมา ทำมาประมาณสี่ปีอ่าซึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปเอาออก
แต่ตอนนี้ไม่ได้มีอาการผิดปกติใช่ไหมแค่แค่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นก็เลยต้องเอาออกก่อน
ไม่มี จริงๆอาการผิดปกติมันตรวจเจอตอนที่เราไปผ่าจมูกเขาคุณหมออ่ะเขาไปเอาซี่โครงเรามาแล้วเขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันดูเป็น double capsule เหมือนมีน้ำอยู่ข้างในคุณหมอก็เลยอ่ะลองเจาะน้ำแล้วก็ส่งตรวจอะไรอย่างนี้ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อนมเราเนี่ยใช้ซิลิโคนรุ่นที่โรงงานเรียกคืนก็อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็เลยต้องตัดไฟจากต้นลมก็วางแผนว่าน่าจะได้ผ่าช่วงปลายปี
อ่ะ อย่างนี้เอาออกแล้วต้องเอาเข้าใหม่ไหมอ่ะ
อ่าต้องคือถ้าเอาออกไปอ่ะหมอเขาแนะนำว่าให้ใส่ใหม่ใส่เป็นรุ่นที่มันมีมานานแล้วปลอดภัยผลข้างเคียงน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใส่เลยหรือว่าต้องพักกี่เดือน
อ่าไม่พักค่ะก็คือเอาออกปุ๊บแล้วใส่เลยก็จะ
อ่ะไม่ไม่ขอ
เดี๋ยวนมเหี่ยว
ขออนุญาตถามขออนุญาตถามว่าคือเอาออกนี่มันกี่ซีซี
เออ ตอนเนี้ยเหมือนหมอเขาบอกว่าที่ใส่อยู่เนี่ยมันสี่ร้อยสี่สิบก็จะเหลือแค่สามร้อยยี่สิบก็คือจะนมเล็กลงแต่ทุกวันนี้ที่นมที่นมมันใหญ่กว่าส่วนอื่นอ่ะมันเป็นปัญหาการแต่งตัวนะเอออย่างเสื้อผ้าชีอินอย่างเงี้ยท่อนบนเนี่ยเราเป็นไซส์ M แต่ท่อนล่างเรา S อย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเราจะแบบซื้อเสื้อผ้าที่มันที่มันไซส์เดียวอ่ะที่เป็นเดรสหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากเพราะว่านมมันใหญ่ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเอานมกลับคืนเป็นนมสู่สามัญชนทั่วไปแล้ว
เราก็โอเคใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเราเคยแบบ
เออ
โอ้
ว่าทำมาแบบเวอร์บิ๊กแล้วอะไร
เวอร์บิ๊กเวอร์
จากสี่ร้อยสี่สิบจะเหลือสามร้อยยี่สิบเราโอเค
อย่างเงี้ยเออ เออ
แล้ว fail ไหมคะ
จริงๆจริงๆมันก็อาจจะถึงเวลาแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็อายุจะสี่สิบแล้วไงเออนมจะใหญ่ไปไหนไม่ได้จะไปเล่นหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ๋อคือโอเคเนาะ
แล้วไม่เราเราทุกเราทุกวันเนี้ยก็คือทุกคนก็มองว่าการที่หน้าอกไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันมันดูเป็นแบบแฟชั่นมันดูเด็กลงอะไรอย่าง
โอเค
มันกำลังเป็นเทรนด์มา
งี้ กำลังเป็นเทรนด์แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คืออันนี้ปลอบใจตัวเองอยู่ว่าเออเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์แกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะอย่างพอมันโดนต้องเอาออกอย่างเงี้ยมันจะมันจะการทำศัลยกรรมมันจะหยุดไปเลยไหมอย่างจมูกเนี่ยต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงนะคะ
จมูกอาจจะต้องแก้นมจะต้องเอาออกการศัลยกรรมครั้งต่อไปมันจะต้องแบบว่าไม่มีในหัวเราแล้วไหมหรือว่า
ไม่ได้ต้องมีออก
ณตอนเนี้ยไม่มีหรอก
ณตอนนี้
ไม่มีหรอกแต่เดี๋ยวสักพักไม่แน่
เออ
เคย
จริง
ไม่รับปาก
เคยคิดไหมครับจะหมด passion การทำศัลยกรรมเมื่อไหร่
<laughs> เรียกว่า passion เลยเหรอคะ
<laughs> มีไหมมีไหมหรือว่าไม่มีเลยกับเรื่องเนี่ย
ทำ หมด passion เอ่อเอ่อเอาจริงป่ะไม่หมดแล้วกัน
<laughs>
ก็ก็ถ้ามีอะไรที่มันดีก็ก็ลุยต่อเออเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มแก่ลงแก่ลงแล้วการทำศัลยกรรมต่อไปของเรามันก็จะเป็นการแบบดึงขึ้นยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จมูกเนี่ยอยากหยุดแล้วเหนื่อยเหนื่อยจริง
แต่มีคนบอก
นอกจากจมูกกับหน้าอกแล้วตรงไหนที่เรายังอยากจะต่อเติมเติมแต่งไปอีก
อยากจะทำอีก
อืม
จริงๆอยากทำคางเออแต่ว่าไว้ก่อนเพราะเวลายิ้มอ่ะมันก็จะยังมีอยู่เพราะคางเป็นส่วนเดียวที่ยังไม่เคยผ่านมีดหมออ่ะมันดูแบบผิดคอนเซ็ปต์เข้าใจปะ
อ้อ
อ๋อคือทางหน้าไปหมด
เออ
แฟชั่นเหรอ
ใช่ เออ แล้วแบบคนก็จะมองว่าเราเหมือนคนทำคาง ทั้ง ๆ ที่ไม่ได้ทำ ก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย เดี๋ยวผิดคอนเซปต์ ต้องมีสักหน่อยไหม
เออแต่ในมุมนึงคนก็บอกว่าหญิงแย้โชคดีตรงที่ว่าไม่ค่อยได้โดนคำว่าพิษศัลยกรรมเล่นงาน
เออ ก็เนี่ย นี่ก็ นี่ก็พีกพอสมควรนะ ตั้งแต่จมูกติดเชื้อไปแล้ว แต่ว่าโชคดีที่เราแบบไหวตัวทันน่ะ เออ แล้วก็มีรู้จักกับคุณหมอหลาย ๆ ท่าน มีที่ปรึกษาที่ดี อะไรอย่างงี้ ก็เนี่ยแหละ ถ้า ถ้าใครมีปัญหาศัลยกรรมอะ ดี เอ็ม มาได้ แย้จะตอบเองตลอดเพราะเราเข้าใจเออ
เป็นที่ปรึกษาได้
หลายคนก็จะแบบไปเกาหลีเลยเราแบบว่าสวยก็จะไปคุณหมอที่ไทย
แย้ว่านะ จริง ๆ งานจมูกเนี่ย ขอบอกตรงนี้เลย เพราะว่าเราก็มีเพื่อนทำศัลยกรรมเยอะมาก ทำทั้งไทยทั้งเกาหลี แย้ว่างานจมูกอะ หมอบ้านเราอะดีกว่านะ เออ ไม่ได้ล้อเล่นจริง ๆ เพราะว่าคนทำเกาหลีคือกลับมาแก้ที่นี่เยอะมาก เออประมาณ
แต่พอมาถึงหน้านี้หลายคนก็เลยมองว่าเราหน้าเด็กลงไปอีกคือเปลี่ยนไปจริงๆ
อ้าว พูดจริง
จริง
จริง
นะ
คือหน้า
หน้าเปลี่ยน
จริงเหรอ?
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไปเลยสมกับการว่าไปทำศัลยกรรมมา
ไปเลยค่ะ
หมวยหมวยเด็ก
จริงๆเออ
จริงเหรอ? <laughs> ไม่ปกติมีแต่คนด่าเว้ยว่าแบบ เฮ้ย ทำอีกแล้ว อุ๊ย น่าจะเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเจอแต่คนแบบคอมเมนต์ไม่ดีไง เออ ก็ถ้า ถ้าเกิดรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ ก็ขอบคุณ มาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
หญิงแย้ค่ะตอนนี้ออกไปสาธารณชนจำได้แล้วบอกว่าเราคือหญิงแย้จริงๆแล้วอะ
อุ๊ยล่าสุด ล่าสุดไป ไปเที่ยวเรือยอชต์กับแฟน แล้วทีเนี้ยมีแบบว่าเหมือนเป็นรุ่นพี่ รุ่นพี่ของเราเนี่ย เขาก็เห็นว่า อุ๊ย นั่นแฟนหญิงแย้นี่
อืม
มันควงใครมาวะ
ๆเออ
อืม
เออ แบบกำลังจะเข้าไปทักแล้วว่าแบบ โอ้โฮ ใจเด็ดมากเลยนะ กล้าควงเด็กมาขึ้นเรือยอชต์มาเที่ยวปาร์ตี อย่างเงี้ย
เออ
เออ ก็เลยบังเอิญว่ารุ่นพี่ไปถามเพื่อนอีกคนหนึ่งก็บอก "อุ๊ย นั่นหญิงแย้" อะไรอย่างเงี้ย คนจำไม่ได้เยอะ เออ ล่าสุดเดินผ่านพ่อแม่นี่พ่อแม่ไม่ทักแล้วนะ
เออจำไม่ได้แล้ว
<chuckles> หยอก ๆ ก็คือแบบพ่อแม่ยังบอกเลยว่าเปลี่ยนเยอะจริง ๆ
อืมอืมอืม
อา
แล้วแล้วมันนอยไหมพี่แย้เวลาแบบมีคนจำหน้าเราไม่
เออนอยไหม
หรือว่าเราภูมิใจว่าพอเราทำมาแล้วคนชมว่าสวยมากขึ้นมันก็รู้สึก
ได้
ก็ต้องภูมิใจสิคะ ไม่นอย คนจำหน้าไม่ได้นี่ยิ่งดี แปลว่าเราเปลี่ยน
success แล้ว
เพราะว่าถ้าถ้าเหมือนเดิมก็ทำทำไมเจ็บฟรี
เออ ถูก ถ้าหน้าเหมือนเดิมจะทำทำไม ถ้าคนไม่ทักจะทำทำไม เออ <chuckles>
แต่วงการบันเทิงเราต้องการภาพลักษณ์ที่แบบว่าคนจดจำอะไรแบบนี้ค่ะพี่แย้
อุ๊ย ไม่เป็นไร ชิล ๆ ชิล
<laughs>
ๆ เออ อายุขนาดนี้แล้ว ก็แบบ ก็ ก็ดูไปตามเรื่องตามราวแล้วกัน เพราะมันก็จะมีคนที่ตามเราจริง ๆ สนใจศัลยกรรม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ อันนี้คือหน้าหญิงแย้ ซีรีส์ สิบห้าทับหนึ่งทับสอง อะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออเขาก็จะ
อ อีพีหนึ่งสองสาม
อะไรใด ๆประมาณนั้น
ค่ะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามเรื่องที่น้ำท่วมบ้านพังเยอะไหม
โอ๊ย อีวันนั้นนะ อีวันนั้นนะ คือ
รถก็ดับแต่บ้านก็ท่วม
รถดับ ใช่ รถดับกลางถนน เราก็นั่งรอประกันชั่วโมงหนึ่งในรถที่แบบ ที่ไม่ได้ติดแอร์ ไม่ได้อะไรเลยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย โอเค ประกันมาแล้ว แล้วก็บอกว่ารถเราเนี่ยย้ายไม่ได้ พอน้ำท่วมสูงเกินไป ก็เลยสไลด์ไปที่อื่นไม่ได้ เราก็เลยโอเค ได้ ฉันเดินกลับบ้าน ก็เดินลุยน้ำกลับบ้านกับแฟน เดินกลับถึงบ้านเสร็จ
เซอร์ไพรส์
น้ำเข้าบ้าน น้ำท่วมเข้าบ้านของเสียหายหมดเลย เหมือนแบบ big cleaning อ่ะ เออทางรถทางบ้านก็คือเละหมดเลย
เสียหายเยอะไหมคะของล่างๆชั้นนอก
เอ่อก็ก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เป็นไม้ก็คือบวมหมด built-in ก็คือบวมหมดอะไรอย่างนี้นั่นแหละ
แล้วทำไงอ่ะรื้อใหม่หรือว่าปล่อยให้มันแห้งไปหรือ
อ่าให้มันแห้งแล้วก็บางอย่างก็เอาทิ้ง อย่างที่บ้านมีคอนโดแมว คอนโดน้องน้องเหมียวอย่างเงี้ยก็ต้องทิ้งพรมบางตัวก็ต้องทิ้ง เพราะว่ามันเหม็นอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องมีการยก
ก็ ค่ะ
พื้นให้มันดูสูงขึ้น
ทำอะไรทำอะไรได้ไหม
หรือ
อะไรอย่างงี้
เพราะว่า
หรือหรือป้องกันครั้งต่อ
เพื่อ
เพราะ
ไป
ระวัง
เตรียมและเตรียมแล้วก็เนี่ยเรียกช่างมาแล้ว
ว่าแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวทำระแนงหน้าบ้านทำเป็นเขื่อนติดตั้งไดโว
เขื่อนเขื่อนเลยเหรอ
เออทำเป็นเขื่อนแล้วติดไดโวเลย แบบไล่สูบน้ำออกอะไรอย่างนี้นั่นแหละฝากถึงผู้ว่าชัชชาติด้วยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยแรงมาก
<laughs> ฝากถึงอาจารย์
ได้ได้ได้
ได้ได้ค่ะ
ด้วย เออฝากถึงอาจารย์ด้วยนะคะ
โอเค
เราก็นั่นแหละ อืม
โอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าพูดเรื่องการเมืองหนีหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ